ใบตองเหลืองอย่าทิ้งเอามาทำกระทงกันค่ะ เห็นเหลืองๆแบบนี้มาทำกระทงสวยนะคะ กลีบสองขนาด สี่คูณสิบหก เซนติเมตร กับ หกคูณสิบหก เซนติเมตรค่ะ เริ่มต้นนะคะ ก็ทำการพับครึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ พับเฉียงลง สี่สิบห้า องศา และพับลงมา เก้าสิบ องศาค่ะ อีกข้างทำเช่นเดียวกัน สี่สิบห้า และก็ เก้าสิบ จากนั้นนะคะ ด้านข้างให้พับเข้าไปค่ะด้านมุมตามภาพเลยนะคะ โดยจะพับให้ทั้งสองฝั่งเนี่ยมีขนาดเท่ากันค่ะ เรียบร้อยแล้วก็จะนำแม็กมาแม็กลงที่ชิ้นงานค่ะ จากนั้นก็หน้าตาประมาณนี้ค่ะ และนำใบตองชิ้นที่สองที่เราเตรียมไว้ขนาด หกคูณสิบหก เซนติเมตรค่ะ พับครึ่ง ทำในลักษณะเดียวกันเลยนะคะ โดยพับลงมาเฉียง สี่สิบห้า องศา และปรับมาที่ เก้าสิบ องศา อีกด้านทำเช่นเดียวกันค่ะ สี่สิบห้า และ เก้าสิบ เรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำมาห่มค่ะ เอาใบที่เป็นสีเหลืองชิ้นแรกที่เราทำวางไว้ด้านในนะคะ ให้สับวางกันเล็กน้อย พับข้างเข้ามาค่ะ ทั้งสองข้างให้มีขนาดเท่ากัน จากนั้นเราทำการแม็กค่ะ เมื่อแม็กเรียบร้อยเราตัดปลายชิ้นงานออกนิดนึงนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้กลีบดอกสวยๆแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็มาทำการติดกลีบดอกลงที่ฐานกระทงกันค่ะ เราก็ทำการติดกลีบให้รอบกระทงรอบที่หนึ่งค่ะ เมื่อติดหนึ่งรอบครบแล้วหน้าตาออกมาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราจะมาทำรอบที่สองกันค่ะ โดยการนำกลีบดอกมาติดสับหว่างกัน ตามคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ เมื่อติดกลีบโดยรอบแล้วหน้าตาออกมาประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ไปตกแต่งดอกไม้ธูปเทียนตามที่ต้องการได้เลยค่ะ และถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมแชร์ออกไปนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ